ความเคลื่อนไหวของสโมสรเราวันนี้นะครับมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายครับทุกคนผมไปเริ่มต้นที่เรื่องดีๆกันก่อนก็คือมีโอกาสเติมมิดฟิลด์ครับคุณผู้ชมแน่นอนครับซัมเมอร์นี้เป้าหมายหลักคือ playmaker และกองหน้าตอนนี้ได้มาหนึ่งคือคุนยากกำลังจะเอาอีกหนึ่งคือ Mbeumo แล้วก็ศูนย์หน้าทีนี้ครับดีลรองๆคือโก แล้วก็มิดฟิลด์เคยเล่าไปแล้วว่า ทางอโมริมยังไม่ค่อยไว้ใจ มานูเอลอูกาเต้มากเท่าไหร่และก็ต้องหาตัวประสบการณ์ตัวอะไรวันนี้ไปเจอมาคนหนึ่งครับ ก็คืออดีตนักบอลของบาเยิร์นชื่อว่าโตลิโซ คนที่ผมรู้จักมาเป็นอย่างดีผู้ภาคบาเยิร์นมิวนิกมาก่อน วันนี้เขาอยู่กับลียงซึ่งลียงมีปัญหาหนี้สินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านยูโรเกือบโดนปรับตกชั้นไปอยู่ลีกเดิมฝรั่งเศส มีโอกาสจะซื้อเข้ามาค่าตัวประมาณแปดล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับเป็นมายังไงเดี๋ยวเล่าให้ได้ฟังกันแล้วก็อีกหนึ่งข่าวดี เมื่อวานแตะนิดเดียวไม่ได้ลง detail คือโกของโบตาโฟโก โอ้วันนี้เดวิดออสตินรายงานว่าแมนยูมีโอกาสซื้อสูงเหมือนกันนะครับ อ่าพูดสั้นๆเลยคือซื้อมาแทนบายินดียังไม่ใช่โอนาน่าเพราะว่าโกตุรกีของเราจะออกจากสโมสรเช่นเดียวกันอายุยี่สิบเก้าปี ห้าล้านปอนด์เท่านั้นเองครับมีโอกาสเสร็จเราพอสมควรอ่านั่นข่าวดีนะครับส่วนข่าวร้ายเนี่ยโอ้โหมาเพียบเลยครับเริ่มต้นที่รูเบนอาโมริม เห็นกระแสเมื่อวานไหมที่บอกว่า จะให้ห้านักเตะที่จะออกจากสโมสรเนี่ยมาซ้อมได้หลังห้าโมงเย็นเป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งอโมริมหงุดหงิดครับที่แรชฟอร์ดมาเฉียดกับเขาแบบแค่แปดนาทีตามที่ข่าวบอกไปนะครับเดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้ให้ได้ฟังกันด้วยนะครับแล้วก็ปาปารัสซี่ตามหากานาโชเจอแล้วยังอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ครับเพิ่งไปตัดผมมาเสร็จเลยครับใส่รองเท้าแตะด้วยนะฮะแล้วก็ยังเล่นกล้องเลยนะครับสองคนเนี้ย แหล่งข่าวบอกว่าเขาพยายามจะย้ายทีมมากๆเพราะเขาหวังบอลโลกครับอาร์เจนตินากับอังกฤษ ร่วมเวิลด์คัพปีหน้าด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็มีกระแสข่าวตวนเซเบ้ฟ้องสโมสรจำเขาได้ไหมครับยุคหนึ่งของโอเลกุนนาโซชาเขาเป็นนักเตะที่ จับ ทางบอลของเอ็มบัปเป้ตอนเราเจอเปเชได้อย่างอยู่หมัดเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อวานเราปล่อยเสื้อ rare item pre-match warm up ตัวนี้ไปนะครับปรากฏว่าตามคาดครับเมื่อวานเราได้มาทั้งหมดสิบห้าตัวเนอะ ก็หมดตั้งแต่สี่ทุ่มมั้งเป็นตัวที่ผมบอกแล้วว่า MEGASTORE จัดให้เรา นะครับเป็นตัวที่หายากจริงๆนะครับแล้วก็มีน้อยมากทีเนี้ยวันนี้ผมจะเปิดรับอย่างเป็นทางการ pre-order เมื่อวาน อีเมลไปถามเขาแล้ว ผมขอจำนวนไปทั้งสิ้นยี่สิบห้าตัวนะครับก็คือไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล นะครับก็ขอไปไซส์ละห้าตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวานน่าจะมีคน พรีออเดอร์มาแล้วสิบตัว เพราะฉะนั้นวันนี้รับได้อีกสิบห้าตัวเท่านั้นนี่คือปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครับที่นักเตะอย่างโรนัลโดมี ดี เค อาร์ ใส่ด้วยนะครับโอ้โหเป็นตัวที่หายากมากนะครับยังมีดอนนี่ฟานเดอร์เบกอยู่ช่วงที่แมนยูกำลังตัว peak ๆเยอะมากๆรับอีกสิบห้าตัวเท่านั้นซึ่งราคาถูกลงไป หนึ่งพันห้าร้อย ครับตอนเปิดตัวเนี่ยเก้าสิบกว่าปอนด์ ตีถ้าขายในเมืองไทยคือ สี่พันเจ็ดร้อย แน่ๆเราปล่อย สองเก้าเก้าเก้า เมื่อวานใครพลาดไป เสียดายมากนะครับวันนี้ผมเปิดรับ pre-order ไซส์อีกห้าตัว S M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล เป็นไซส์ยุโรปนะครับก็อาจจะลดมาหนึ่งไซส์หรือว่าจะใส่สบายๆก็ใส่ ไซส์ไทยก็ได้นะครับเป็นตัวที่ผ้าหนาครับเป็น ยู เค นะครับ ผมว่าใส่เตรียมตัวไป ภาคเหนือได้เลยเพราะตอนนี้ก็เดือนเจ็ดแล้วเนาะอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วก็ท่องเที่ยวปลายปีกันแล้วนะฮะสั่งเข้ามาได้เลยครับรับอีกสิบห้าตัวเท่านั้นที่ไลน์ตรงนี้ สองเก้าเก้าเก้า Pre-Match Warm Up ที่หายากมากๆจาก MEGASTORE ครับ ค่ำคืนนี้ผมจะไปเริ่มต้นจากข่าวดีกันก่อนนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเบื่อในการตามตลาดซื้อขายผู้เล่นมากๆแต่ก็แบบทิ้งไม่ได้ต้องแอบแวะมาฟังดูซิว่ามีอะไรอัปเดตบ้างหรือเปล่าวันนี้ก็ถือว่าได้น้ำได้เนื้อพอสมควรครับเอาแบบไปเร็วๆเลยนะจะได้ไม่เสียเวลากันมาก เรื่องแรก ปีศาจแดงมีชื่อไปพัวพันกับ Corentin Tolisso นี่คือการรายงานของเลกิปสื่อจากฝรั่งเศส และหลังจากนั้นก็ tier ต้นๆเอาไปเล่นพอสมควรนะครับเป็นความน่าเชื่อถือประมาณเจ็ดเต็มสิบ ยังไม่ถึงขนาดแอตเลติกเล่นแต่ว่าก็ ฟังเอาไว้เดี๋ยวไม่ใช่สุดท้ายแบบไปเซ็นมันเลยแล้วคุณจะงงเอ้าเฮ้ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยมันมีการรายงานอยู่นะครับที่ผมเลือกเรื่องนี้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง เพราะว่ามันมีแนวโน้มเป็นไปได้อยู่พอสมควรก็คืออย่างที่เกริ่นไปครับแมนยูเป้าหมายในการเสริมซัมเมอร์เนี้ยตัวรุกเลย ตั้งธงมาเลยก็คือใครที่จะยิงประตูและแอสซิสต์ได้ฉันจะซื้อตัวนั้นเพราะว่าประตูได้เสียมันติดลบเยอะมากถูกไหมครับยิงได้แค่สี่สิบสี่ลูกอะนัดละลูกนิดๆจากสามสิบแปดเกม playmaker กับกองหน้าคือเป้าหมายหลัก ทีเนี้ย ไอ้เป้าหมายรองๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ดูเลยนะครับทีม scout เนี่ยมันมีหลายคน ต้องไปดึงตัวทำเกมมาต้องไปดึงกองหน้ามาอันนั้นทัพหน้าส่วนทัพหลังเนี่ย ก็โก ตอนแรกถ้าโอนาน่าไม่เจ็บนี่คือเป็น list หลังๆเลยอย่างที่ผมบอกเงินมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นในการซื้อทุกตำแหน่งอะไรเงี้ย ซึ่งกองกลางเป็นหนึ่งในสิ่งที่บรรดาแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งก็เคยรายงานไปแล้วว่า ตัวอาโมริมเองก็ยังมองได้หางตาเอ้ยยังไงก็ต้องมีตัวเติมมาสักคนสองคนนะอย่างน้อยๆคือถ้าหากไม่ได้ซื้อตัวบิ๊กเนี่ย ก็ซื้ออะไหล่เอาไว้เพราะแมนยูเสียเอริกเซนไปด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะ แล้วก็ตัวของบรูโน่เนี่ยโดนแปลงมาเล่นและเราอาจจะนับคาเซมิโร่ทั้งซีซั่นไม่ได้นะครับความเป็นจริงคือมิดฟิลด์ดูเหมือนจะเยอะแต่ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับทีเนี้ยโตลิโซ่เนี่ยครับอายุสามสิบปีตอนนี้ไปอยู่กับลียง พีคที่สุดตอนอยู่บาเยิร์น ได้แชมป์โลกกับฝรั่งเศสด้วยนะครับแต่ว่าเขาเคยมีอาการบาดเจ็บหนักครับผมเนี่ยอยู่กับเขาน่าจะ สามสี่ ซีซั่นน่ะผมภาคบุนเดสลีกาใช่ป่ะเป็นกองกลางที่วิ่งสู้ฟัดไล่บอล ใจโหดอ่ะคือกัดไม่ปล่อย ทักษะไม่ได้ดีขนาดนั้นเป็นมิดฟิลด์เชิงรับ แต่ว่ามีประโยชน์ในเรื่องการแกะบอลประสบการณ์แล้วก็ขึ้นไปทำประตูได้ ทีเนี้ยลียงอ่ะเขามีปัญหาหนี้สินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านยูโรใช่ไหมก่อนหน้านี้ โดนตัดสินให้หล่นไปเล่นลีกเดอฝรั่งเศสนะลีกเดอคือลีกสองอ่ะลีกเอิงคือลีกหนึ่งใช่ป่ะ แต่ว่าเขาชนะอุทธรณ์นะครับทำให้ซีซั่นหน้าเนี่ยยังคงได้เล่นในลีกสูงสุดของฝรั่งเศสอยู่อย่างไรก็ตามครับเรื่องหนี้สินเนี่ยมันยังคง ก้อนมหาศาลนะครับซึ่งเขายัง ทำแผนไม่ได้ว่าจะลดหนี้ยังไงนั่นคือสาเหตุที่โดนตัดสินให้ร่วงไปเหมือนคล้ายๆปาม่าของเกาโชเซไดอิตาลีครับ
Ouais, c'est sûr.
ค่าตัวของโตริโซอยู่ที่ แปด จุดเจ็ด ล้านปอนด์
Je pense qu'on savait que gagner, c'était primordial, on sait au niveau, au niveau comptable.
ได้ค่าเหนื่อยมากที่สุด ใน ทีมของลียง
Et euh,
นะครับซึ่งก็มีโอกาสที่แมนยูจะซื้อเข้ามา
de, de grimper au classement, il faut
นะครับแต่ว่าข่าวอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะตามวันสอง
continue. On avait
วันนะ
fait deux matchs nuls lors de nos deux précédents matchs en, en Ligue un.
เพราะ ว่า ในความน่าเชื่อ ถือเจ็ดเต็มสิบเนี่ย
On avait vraiment à cœur de, de prendre des points
วันเนี้ยมันก็มีการ ปฏิเสธเกิดขึ้นมาเช่น
euh, et que ce soit le, le derby, il va falloir
มาบอยเซ่คีนบอยเซ่คีนนี่คือสเกลแมนยูไปดูจริงๆมาสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมประมาณ น่าจะประมาณกลางเดือนมิถุนาวันนี้เจ้าตัวออกมาย้ำแล้วนะครับว่าพูดเองจากปากเขาขออยู่ที่อต่อ นะครับสำหรับกองหน้าของ วิโอลาฟิออเรนติน่านะครับก็คือเขาบอกว่าฟิออช่วยเขาเยอะมากเขาหวังจะได้ช่วยต่อในฤดูกาลต่อไปนะครับหลักๆเลยที่มีการรายงานก็คือค่าตัวมอยเซ่คินแพง ค่าฉีกสัญญามันสี่สิบสี่ล้านปอนด์เลยถ้าเทียบกับ ความเก่งซีซั่นเดียวอะ พวกบรรดาทีมซื้อขายมันก็แหย่งในการที่แบบว่าจะซื้อคือซื้อมาต้องรอแล้วก็ต้องวัดใจที่ว่ามันจะเก่งป่าวะในขณะที่ตัวในพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันปรับตัวได้เลยไงเห็นไหมว่ามิลอสเคอร์เคสในอุ่นเครื่องกับลิเวอร์พูลกับฟริมโปงมันต่างขนาดไหนถูกไหมครับไอ้นั่นคือใส่น้ำร้อนกินได้เลยเหมือนมาม่าแต่แบบ คนที่มาอย่างฟอร์เรนเวียนเงี้ยเรายังไม่รู้เลยเขาจะปรับตัวลีกอังกฤษได้หรือเปล่าถูกไหมครับอ่ะนั่นคือสาเหตุที่แมนยูก็ไม่ได้ยื่นซื้อมอยเซคีนแล้วก็ scout ไว้ สามคนที่เป็น free agent ถ้า เปรียบเทียบคนนึงเสียตังค์กับคนนึงฟรีเราก็อย่าไปได้ฟรีมาแล้วเอาไปเอาเงินไปใช้ ซื้อคนอื่นนะครับทีนี้เรื่องของจอห์นวิกเตอร์ผู้รักษาประตูของโบตาโฟโกอันนี้คือแจ้งเกิดมากๆในฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพก่อนหน้านี้ไม่เคยพูดถึงเลยนะครับวันนี้เดวิดออสตินรายงานเองครับว่าแมนยูมีโอกาสซื้อค่อนข้างสูงทีเดียวครับเหตุผลเพราะโอนาน่าเจ็บนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจะซื้อหรือไม่ซื้ออาจจะซื้อตัวที่เบากว่านี้ ไปซื้อดาวรุ่งมาเลยแล้วปั้น เพราะไปจริงๆกำลังจะไปแต่พอสถานการณ์เปลี่ยนโอนาน่าเจ็บเมื่อวานก็พูดไปแล้วว่า เวลาตัวผู้เล่นเจ็บอย่าไปหัวเราะเยาะอย่าไปซ้ำเติมจริงๆมันเป็นผลลบไม่ดีกับสโมสร คุณลองดูว่าปัญหาคุณเพิ่มเข้าไปอีกอโมริมกำลังจะไปคิดเฮ้ยจะเอาใครเผื่อไอเอ็มบูโม่มันโดนโกงจริงจะไปเอาใครมาดีว่าเอาเฮ้ยโกเจ็บฮะเหรอโอ้แล้วเอาไงดีว่าต้องมาเผื่อมันสมองในการไปแก้ไข ถึงแม้ว่าเขามีโค้ชผู้รักษาประตูอะไรจริงก็ต้องมาปรึกษาเขาอยู่ดีว่าว่าคุณจะเริ่มเกมยังไงนะครับทีเนี้ยจอห์นวิกเตอร์อายุ ยี่สิบเก้า ปี ห้า ล้านปอนด์วันนี้ผมเห็นมาร์โกบริดจ์ เอ่อยูทูบเบอร์ของฝ่ายแมนยูที่อังกฤษก็บอกว่าเขาหงุดหงิดมากเลยพอเวลาจะซื้อโก ยี่สิบเก้า ปีแล้วแฟนบอลชอบบอกว่าแก่ นะครับ ตัวของมาร์โกวิชก็บอกว่าจริงๆ ยี่สิบเก้า ปีของโกเนี่ยเหมือน ยี่สิบสี่ ปีของตั้งแต่เอาฟิลเพราะ เด เค อาร์ ได้ถุงมือทองคำตอน สามสิบเอ็ด ปีนะครับเพราะฉะนั้น ห้า ล้านปอนด์มีโอกาสเซ็นมาเพื่อแทนบัญญีสูงมากนะครับก็ ก็ลองดูนะครับมันก็ยังไม่ไม่การันตีว่าโกที่อยู่บราซิล แล้วมาอยู่อังกฤษจะรับมือลูกกลางอากาศได้ดีเหมือนที่เราเห็นหรือเปล่านะครับอ่านี้สองคนนะครับมีโอกาสที่จะเติมเข้ามานะครับทีนี้มาดูดีลของไบรอันเอมบูโมกันบ้างครับเดวิดออสตินคนพูดเองนะครับบอกว่าดีลนี้ยังไม่ล่มก็รายงานตรงเหมือนโรมาโน่บอกยังคงคุยกันต่อแต่แค่มันไม่คืบหน้ามาสองสัปดาห์แล้ววันนี้ผมโพสต์ไปใน Facebook คนก็เข้ามาถล่มด่าแมนยูเต็มเลยนะบอกเอ้ยแล้วถ้าไม่คืบแล้วจะรอเวลาอะไรนะครับ จะบอกแบบนี้ว่า ทีมซื้อขายทำแบบนี้ในมุมมองผมผมว่าถูกแล้วนะครับคือมันโก่งขึ้นเรื่อยๆในรอบ สองสัปดาห์แรกคือตอนแรกมันปึ้งแล้วมัน มันมันไปเร็วมาก พอนักเตะออกมาบอกว่าเขาอยากมาแมนยูไนเต็ดเขาไม่สนใจสเปอร์ ทางเบรนท์ฟอร์ดก็คือตั้งราคาไว้สูงไว้ก่อน และประเด็นคือเขาดันไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยอันนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับเหมือนเวลาเราจะไปซื้อรถ ของเต็นท์รถที่แบบมันนั้นขายดีอ่ะ เราก็เห็นรถคันนี้โอ้โหสภาพดีเหลือเกินไมล์วิ่งน้อยอยากซื้อแต่ว่าเจ้าของเต็นท์มันปล่อยรถทุกวันอ่ะมันก็ไม่ง้อแล้วอ่ะนึกออกปะเบรนท์ฟอร์ดมันจบหนึ่งในสิบ แล้ว ไอสถานะทางไฟแนนซ์เขาดี ล่าสุดเนี่ย มีขึ้นโพสต์ภาพคริสเตียนนอร์กาด thank you ก็คือปล่อยนอร์กาดไปให้อาร์เซนอลก็ได้ตังค์มาอีก จนได้จอแดนเฮนเดอร์สันมาเปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย เอมบูโมเมื่อวานนี้ก็ต้องมารายงานตัวพร้อมกับวิซ่านะครับก็มารายงานแล้วซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่าเขายินดีเก็บสองคนนี้เอาไว้นะครับวิซ่ามีข่าวกับสเปอร์ โทมัสแฟรงค์จะดึงไปส่วนเอมบูโมนี่คือชัดเจนมากว่าอยากอยู่แมนยูแต่เขาลอรี่วิทเวลเคยพูดแล้วครับว่าเขา เอมบูโมจะไม่ทำเหมือนโยเคเรสก็คือยกระดับการประท้วงเพราะว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเบรนท์ฟอร์ดเขายังคงแคร์แฟนบอลก็มารายงานตัวตามวิถีมืออาชีพนะครับถือว่าน่าก็น่าสนใจนะในมุมนี้เออนักเตะก็แบบ ไม่ได้แบบ walk out ขนาดนั้นนะแต่หน้าตอนตอนวิดีโอเห็นใน X แล้วแบบหน้าเซ็งมากอ่ะดูแบบคือเขาอยากไปเริ่มตัว แม้ว่าสุดท้ายแล้วนะ แย่สุดเลยเปิดฤดูกาลไปแล้วแล้วแมนยูจะไปได้ตัวมาแต่มันก็คือเริ่มช้าอยู่ดีถูกไหมครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมมองแบบเป็นธรรมครับคือ คุณอย่าไปเอาแต่ใจนะครับเวลาเราเชียร์ทีมฟุตบอลเนี่ย เพราะว่าถ้าเราซื้อมาแล้วมันแพงคุณก็ไปด่าว่าโอ้โหแม่งโดนต้มอีกแล้วแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเรายื้อเขาแล้วมันช้าเนี่ยคุณก็บอกโอ้โหทีมซื้อขายแม่งทำงานโคตรช้าเลยนะครับต้องพยายามมองเป็นกลางนะครับมาแบบนี้ตอนแรกคือแบบเราก็ขยับตามเขาแล้วไง ถูกป่ะที่สี่สิบห้า ห้าห้าอ่ะคุณอยากได้เพิ่มอ่ะผมก็ขยับให้แล้วเป็นห้าสิบห้าบวก เจ็ดจุดห้า เอามึงไม่อยากมึงไม่เอาอีกมึงจะตั้ง หกสิบสองจุดห้า อีก แล้วก็ตอนนี้มีปัญหาที่ add-on add-on คือแปดล้านปอนด์คือมีปัญหาอีกแมนยูก็เลยนิ่งใส่ ซึ่งในมุมมองผมถ้ามองเป็นกลางนะถูกแล้วนะครับเราคุยกันตรงๆนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาว่ากันว่าสุดท้ายแล้วจะจะจบหรือเปล่านะครับทีนี้ไปดูเรื่องข่าวร้ายกันบ้างก็คือรูเบน อโมริมเมื่อวานมีการรายงานว่าสั่ง สโมสรให้ประกาศออกไปห้านักเตะที่จะเข้าคาร์ริงตันมาซ้อมได้ยังคงทำได้ปกติแต่ต้องมาหลังห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกานะมีการเปิดเผยว่าอโมริมไม่ค่อย happy กับการที่นักข่าวไปตามถ่ายรูป ซึ่งนักข่าวเวลามันเป๊ะมากคนอังกฤษเนี่ยนาฬิกามัน มันจับเป็นวินาทีเลยนะครับพอมันเห็นอโมริมออกปุ๊บมันคลิกมันจดเลย จดมัน short note อะเวลาเราไปอยู่ทำเนียบอะอโมริมออกเวลานี้พอมันเล็งปุ๊บเห็นไหมมันถ่ายรูปเร็วมากเลยนะมือมันชัตเตอร์ไวมันจริงๆพวกนี่มันขับรถเร็วนะปุ๊บมันถ่ายแชะแชะแชะแรดฟอร์ดมาสี่โมงสี่สิบเจ็ดมองเวลาอโมริมออกไปแล้วแปดนาทีคือสี่โมงสามสิบเก้า พอข่าวไปอโมริมไม่ happy แม้ว่าจะเข้าคนละประตูอโมริมออกประตูหน้าไอ้แรดฟอร์ดเข้าประตูหลังเขาสั่งเลยครับให้มันห่างกันหน่อยครึ่งชั่วโมงไม่ต้องมาเจอกัน นะครับมันทำตัวลำบากหน่อยห้าคนนี้จะมาได้หลังห้าโมงเย็นแยกไปเลยโอ้โหเรียกว่าเรียกว่ามืออาชีพพอสมควรนะครับทีเนี้ยนักข่าวก็ไปตามเจอการนาโชครับครั้งแรกเลยที่เผย โฉมของเขาหลังจากจบบอลยูโรป้ารอบชิง ยังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ครับล่าสุดไปตัดผมครับชอบจริงๆครับแต่งตัวจะรองเท้าแตะไงไม่รู้ผมต้องเท่ไว้ก่อน นะครับแล้วก็เจอปาปารัสซี่ถ่ายเห็นภาพปาปารัสซี่บอก tease ครับ tease ก็คือแบบยังแย่ช่างภาพอยู่นะครับ มีการเปิดเผยว่าทั้งการนาโชและแรดฟอร์ดเนี่ยดิ้นรนมากในการออกเพราะเขาอยากเล่นบอลโลก ปีหน้าอย่าลืม World Cup แล้วนะครับที่สหรัฐอเมริกา อยู่ชาติใหญ่ทั้งคู่ไอ้นี่ อาร์เจนตินาร่วมทีมกับเมสซี่ครั้งสุดท้ายนะ น่าจะเป็น World Cup สุดท้ายของเมสซี่แล้วนะครับส่วนแรชฟอร์ดนี่ก็โอ้โหทูเคิลที่ชอบมากนะครับก็มีโอกาสที่จะไปเล่นบอลโลกปีที่แล้วพลาดไงไม่ได้เล่นฟุตบอลยูโรไปแล้วนะครับก็ชัดเจนนะครับว่าสองคนที่ต้องพยายาม ออกจากทีมให้ได้ก็เจอตัวตนแล้วนะครับคนนึงก็ไปซ้อมอยู่ที่คาริงตันอีกคนนึงก็ ยังตัดผมอยู่นะครับทีนี้ดาร์เรนเฟลเชอร์กันบ้างครับเอ่อล่าสุดสโมสรประกาศนะครับแต่งตั้งดาร์เรนเฟลเชอร์เป็นโค้ช ยู สิบแปด นะครับ หกปีที่ผ่านมาเฟลเชอร์ซัดไปสี่ตำแหน่งในสโมสรแล้วก่อนหน้านี้เป็นแค่ Ambassador นะครับ Ambassador ก็เป็นกันเยอะนะครับก่อนหน้าก็ทั้งแบร์ร็อบสันแอนดี้โคอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเป็น Technical Director นะครับคนดูแลเรื่องเทคนิค แล้วก็มาเป็น First Team Coach เป็นโค้ชในทีมชุดใหญ่และล่าสุดก็เป็นโค้ชใหญ่ ยู สิบแปด มีการเปิดเผยว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยเคยแนะนำให้ สโมสรแต่งตั้งเฟลเชอร์เป็นผอ. Academy แทนนิกค็อกที่ออกไปแต่เฟลเชอร์บอกว่าความใฝ่ฝันของเขาเขาไม่ได้อยากดูแล Academy ครับเขาอยากเป็น Head Coach เหมือนคีแรนแมคเคนนาเหมือนไมเคิลคาริกเขาก็เลยอยากสตาร์ทเป็นคนคุมทีมก่อนก็เลยขอและสโมสรก็แต่งตั้งนะครับเป็น โค้ช ยู สิบแปด นะครับเดี๋ยวจะเริ่มงานในปีนี้ทันทีนะครับก็เดี๋ยว เอ็ม ยู ที วี ดู ยู สิบแปด ก็ได้เห็นเฟลเชอร์คุมทีมนะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วยตัวตวนเซเบ้ครับ sue ภาษาอังกฤษ sue คือฟ้องครับฟ้องสโมสรปีศาจแดงครับตอนนี้เขาย้ายไปอยู่เบอร์ลี่นะครับด้วย free transfer เคยอยู่กับแมนแต่ตั้งแต่แปดขวบเป็นกัปตันทุกชุดเลยนะเพราะว่ามีความเป็นผู้นำสูงนะครับทีเนี้ยเขาฟ้องแมนยูว่าไม่ทำตามคำแนะนำของแพทย์ครับมันเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับช่วงนั้นเนี่ยเขา warm up ในเกมเจอลิเวอร์พูลแดงเดือดครับแล้วเขาเจ็บ hip hip คือสะโพกแล้วก็มีอาการบาดเจ็บมาต่อเนื่องไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าทนายความเขาไม่พูดน่าจะไปว่าความที่ชั้นศาลซึ่งแมนยูก็ไม่ตอบตอนที่เดอะซันไปถามนะครับเขาแค่เล่าให้ฟังว่าแพทย์แนะนำแบบนี้ให้ดูแลแบบนี้แต่แมนยูไนเต็ดไม่ได้ทำตามมันทำให้ตัวเขาเองเจ็บเรื้อรังและลงสนามน้อยมีผลต่อการย้ายทีมเขาฟ้องร้องแมนยูขอตังค์หนึ่งล้านปอนด์นะครับก็เดี๋ยวไปว่ากันในศาลซึ่งก่อนหน้านี้เคยยืมตัวไปอยู่วิลล่าไปอยู่นาโปลีไปอยู่สโต๊กซิตี้นะครับตอนนี้อยู่เบอร์ลี่นะครับผมจำได้ตอนอยู่อิปสวิชอ่ะมันเคยมีครั้งหนึ่งที่เขาล้างจานอ่ะแล้วเขาทำจานแตกอ่ะจานไปบาดนิ้วเท้าเขาเกือบขาดอ่ะต้องเย็บไปผ่าตัดเลยนะครับก็เป็นคนที่ดวงค่อนข้างสวยๆนะครับช่วงหนึ่งเคยจำได้ไหมเคยประกบเอ็มบัปเป้ตอนอยู่เปสตอนเจอเปสเชโอ้อย่างมันมีคนบอกคีเลียนเอ็มบัปเป้จะมาสู้อะไรโตนเซเว่ตอนนั้นโอเล่เป็นคนสั่งการนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดค่ำคืนนี้นะครับก็พูดรวมอีกทีนึงก็คือแมนยูมีโอกาสได้โตริโซจะซื้อโกสำรองอย่างไอ้จอห์นวิกตอร์นะครับเพื่อมาแทนบายินดีส่วนกานาโชคนเจอแล้วที่อังกฤษยังอยู่แมนเชสเตอร์แล้วก็มาคัตแรชฟอร์ดอโมริมสั่งให้ห้าคนนี้เข้าสนามซ้อมได้หลังห้าโมงเย็นเอบูโมออสตินบอกว่าดีลยังไม่ล่มแต่แค่ไม่คืบมาสองสัปดาห์แล้วแมนยูตีนิ่งใส่เพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดขึ้นราคาตลอดเวลาไม่อยากไปตามเกมนะครับส่วนเฟรชเชอร์ได้รับการแต่งตั้งเป็นโค้ช ยู สิบแปด ตัวเซเบ้ฟ้องร้องแมนยูเรื่องไม่ทำตามแพทย์สั่งนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเป็นไม่ได้ปล่อยเรารับ pre-order เสื้อตัวนี้ครับทุกคนเป็นเสื้อที่เมื่อวานเราปล่อยไปแล้วได้มาไซส์ละสามตัวก็ตามคาดครับสี่ทุ่มก็หมดทันทีนะครับทีนี้ผมก็ส่งอีเมลไปขอ MEGASTORE ขอเพิ่มอีกไซส์ละห้าตัวก็มีตั้งแต่ S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล เมื่อวานมีคนสั่งแล้วสิบเพราะฉะนั้นโควต้าเหลืออีกสิบห้านี่คือ Pre-Match Warm Up สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ดี เค อาร์ ก็ใส่โรนัลโดก็ใส่คาเซมิโร่ใส่รับได้อีกสิบห้าตัวนะครับ S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล เป็นไซส์ยุโรปจากราคาเปิดตัวเก้าสิบห้าปอนด์ประมาณ สี่พัน กว่าบาทลงค่าภาษีนำเข้าลงค่าชิปปิ้งปล่อย สี่พันเจ็ดร้อย แน่นอนเหลือ สองเก้าเก้าเก้าด่วนๆรับอีกสิบห้าตัวเท่านั้นเขาขอไปสามสิบตัวไอ้ขอไปยี่สิบห้าตัวไซส์ละห้าตัวประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันน่าจะมีความเคลื่อนไหวอีกพอสมควรนะพยายามจะงัดหา ทั่วมาให้คุณผู้ชมดู Academy คืออยากให้ช่องป๊อปวีระพลเป็นช่อง เอ็ม ยู ที วี อ่ะเพราะสมัยก่อนผมเคยทำช่องนี้ไง เรื่องลึกๆเรื่องแบบ Academy อย่างผมเชื่อว่าไม่มีใครพูดถึงเฟลเชอร์เป็นโค้ช ยู สิบแปด แต่ว่าเราควรจะรู้ทุกความเคลื่อนไหวของปีศาจแดงแล้วเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย